สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม มหาแหม่งครับวันนี้มีโอกาสมาพบเจอกัน ก็เลยนำประเด็นในท้องไร่ท้องนานะครับผมมาฝากให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมได้รับชมแล้วก็เอามาพิจารณา การทำไร่ทำนานะครับผมใน รูปแบบฉบับต่างๆนะครับผมในรูปแบบการจัดการที่ แล้วแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันนะครับผมแตกต่างกันออกไปวันนี้นะครับผมผมมากับข้าวสองรวงนะครับผมมากับข้าวสองรวงที่ เหมือนกันเลยก็ว่าได้นะครับผมเหมือนกันเลยเนาะ ทั้งรูปลักษณะเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ รูปลักษณะเนาะ เอ่อไม่โฟกัสซะแล้วนะครับผมเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม นะฮะไม่ยอมโฟกัสโอเคทั้งรูปลักษณะอ่านี่นะครับผมนี่เป็นเมล็ดเป็นไงฮะ อันนี้หนึ่งรวงนะครับผมแล้วก็เอียนนี้อีกหนึ่งรวงนะฮะ รูปลักษณะก็คือ นี่จับรวงให้ดูใกล้ๆกัน นะครับ ไม่แตกต่างไม่หนีกันเลยนะครับผมแต่จะบอกว่า ข้าวสองรวงนี้คนละสายพันธุ์กันนะครับ <laughs> ข้าวสองรวงนี้คนละสายพันธุ์กันเลยนะครับผม พันธุ์นี้นะครับผม ตัวนี้ตัวแรกนี่นะครับเป็นกขหกหนึ่ง นะครับกขหกหนึ่งนะนะฮะ ใบ ใบ นะครับผมก็จะกว้างนะครับผม ใบแผ่กว้างยาว สูงกว่ารวงนะครับผมถ้าเราลูดรวงมาอย่างนี้จะเสมอกันเปี้ยเลยนะครับผมลูดรวงมากับใบธงเสมอกันเปรียบเลยนะครับผมอันนี้คือกขหกหนึ่งจำนวนเมล็ดนะฮะที่นับนะครับผมตอนนี้คือเก้าสิบห้าเมล็ด นะครับผมไม่มีเมล็ดลีบมีหนึ่งเมล็ดลีบนะครับผม นะฮะอันนี้มีหนึ่งเมล็ดลีบข้าวใกล้จะได้เก็บเกี่ยวก็คือเก็บเกี่ยววัน วันสองวันนี้นะครับผมหวานส่วนอีกรวงหนึ่งตัวนี้นะครับผมให้ดู อันนี้เป็นพันแปดเก้าครับผมแปดเก้า รูปลักษณะรวงเหมือนกันเลยนะครับผม นะฮะแต่ตัวนี้ นะฮะจำนวนเมล็ดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเมล็ดนะครับผมจะห่างกับตัวนั้นอยู่สิบเมล็ดนะครับ ใบเท่ากันนะครับผมแผ่กว้างเหมือนกันนะครับผมแผ่กว้างเหมือนกันแต่เส้นใบเส้นใบตัวนี้จะจะเยอะใหญ่กว่า นูนสูงกว่านะครับผมแต่หกหนึ่งเนี่ยจะนูนจะนูนไม่สูงนะครับผมนูนไม่สูงแต่ความยาวของใบธงกับรวง นี่ครับเท่ากันนะครับ รวงกับใบธงเนี่ยนะครับผมความยาวตัวแปดเก้าจะเกินรวงมานิดนึงนะครับผมแต่ตัวกขหกหนึ่งนะครับผมจะเสมอกับรวงเลยนี่นะครับผมสรุปให้เห็นว่ารวงของ ตัวแปดเก้ากับรวงของหกหนึ่งนะครับผมถ้าเอาจากคอ แต่เงี้ยสุดท้ายให้มันเสมอกันปุ๊บอย่างเงี้ยนะผมเรา ย้อยลงมาอย่างเงี้ยฮะเท่ากันเลย นี่นะครับ ความยาวรวงเท่ากันเลยนะครับ ไม่แตกต่างกันเลยแล้วก็ถ้าเอารวมกันถ้าเอาจำเอาเอาเม็ดรวมกันแล้วก็ลูดลงมานะครับผมแยกไม่ออกเลย แยกไม่ออกเลยนะครับเม็ดเหมือนกันเปียบเลยนะครับผมเม็ดเหมือนกันเลยแต่ข้อแตกต่างหนึ่งที่จับได้นะครับ ข้อแตกต่างหนึ่งที่จับได้ก็คือ ตัวของ กขหกหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาจะมีระแงะเสริมแบบเนี้ย เนี่ยครับเขามีระแงะเสริมคือคือแบบเนี้ยเรียกหนึ่งระแงะนะครับเนี่ยหนึ่งระแงะนะครับเนี่ยหนึ่งระแงะสองระแงะสามระแงะมาเรื่อยๆถูกไหมฮะสามสี่ระแงะห้าระแงะหกระแงะนะครับผมพอจำนวนพอระแงะที่เจ็ดครับผมเป็นระแงะเสริมนะครับ แล้วก็เป็นระแงะแปดเก้าไปแล้วก็เนี่ยเป็นระแงะเสริมที่สิบ สิบเอ็ดอีกที นะครับคือกขหกหนึ่งจะมีระแงะเสริมสองระแงะนะครับผมมีระแงะเสริมอยู่สองระแงะส่วนแปดเก้าครับ นี่เป็นระแงะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาเรื่อยๆ ก็ ทั้งหมดมันก็คือสิบเอ็ดระแงะเหมือนกันแต่ว่าไม่มีระแงะเสริม ไม่มีระแงะเสริมแต่มันจำนวนเมล็ดเยอะกว่านะครับ อันนี้เราสุ่มเก็บมานะครับผมจำนวนเมล็ดเยอะกว่าแต่ทีเนี้ยถ้าเรามองอย่างนี้นะนะฮะเรามองใกล้ๆกันอย่างนี้การการเหลื่อมกันของเมล็ดนะครับผมถ้าเป็นกขหกหนึ่งนะครับมันจะ เกยกันนิดเดียวนะครับผมตรงปลายนี้นะครับผมหรือแทบจะชนเมล็ดหัวชนหางหัวชนหางเลยแต่ถ้าเป็นแปดเก้าครับ แปดเก้าเนี่ยเขาจะเกยกันเยอะกว่านะครับเกยกันเกยกันเยอะกว่า อันนี้อันนี้แปดเก้านี่หว่านหลังหว่านหลังอยู่หกวันนะครับ สีมันก็เลยจะอ่อนกว่าสีมันยังพับพึงอยู่แต่ตัวเนี้ยมันพร้อมเกี่ยวแล้ว ตัวหกหนึ่งเนี่ยหว่านก่อนหกวันนะครับผมมันก็เลยพร้อมเกี่ยวแล้วแต่ทีนี้ก็ถ้าดูรวมกันเงี้ยมันก็ใกล้เคียงกันนะครับผมถ้าถ้าไม่เอามือรูดคือแยกไม่ออกเลยนะครับว่ากขหกหนึ่งกับแปดเก้าเนี่ยเท่ากันเลยเท่ากันเลยนะครับผมทุกอย่างเลยแต่จำนวนของจำนวนเมล็ดของแปดเก้าจะ เยอะกว่านะครับผมเยอะกว่าหน่อยนึงนะครับผมเรื่องคอรวงนะครับเรื่องทรงรวงเรื่องทรงคอใบนะครับผมเหมือนกันเหมือนกันหมดเลย เหมือนกันหมดเลยนะครับผมนี่ นะฮะปลายเปยของใบเหมือนกันเลยนะครับผมแต่จำนวนเมล็ดของตัวแปดเก้า จะเยอะกว่าแล้วเวลามันสุกงอมนะครับผมตัว ตัว หกหนึ่งจะมีสีที่แดงเข้มมากกว่าตัวแปดเก้าคือแปดเก้าเนี่ยเปลือกมันจะอมอมสีฟางมากกว่าตัวหกหนึ่ง หกหนึ่งเขาจะสุกแล้วจะมีแบบความแดงเหมือนอารมณ์แบบข้าวเปลือกนะครับผมจะจะเยอะกว่านะครับผมแต่พอเรามารูดเทียบกันเงี้ย ลักษณะของเมล็ดไม่หนีกันเลยนะครับไม่หนีกันเลยนะครับผมเนี่ย ความยาวของเมล็ดนะครับผมขนเอยปลายเอยความงอนของเมล็ดเอยเหมือนกันเปียบเลยนะครับผมแต่จำนวนเมล็ดของแปดเก้าเยอะกว่านะครับผมวันนี้ก็เลยเอามาให้ดูนะครับผมพันธุ์นี้ถามว่าหว่านผ่านหนาวได้ไหมผมเคยหว่านผ่านหนาวอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ผมก็จะหว่านพฤศจิกาอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวแปลงนี้นะครับผมอันนี้แปลงนี้คือแปดเก้าเดี๋ยวเก็บเกี่ยวแปลงนี้เสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะหว่านกันอีกทีซึ่งก็จะใช้แปดเก้านะฮะเพราะว่าผมเคยลองนับหลายๆครั้งหลายๆรอบแล้วก็เทียบได้หลายรวงแล้วไม่ใช่รวงเดียวนะฮะที่เราเทียบให้ดูคือไม่ใช่แค่รวงเดียวนะที่ว่ามันความความแตกต่างเราลองเทียบแบบสุ่มเทียบเรื่อยๆนะครับผมยังไงตัว แปดเก้า ก็ชนะในเรื่องของจำนวนเมล็ดนะครับผมเนาะแต่การดูแลการล้มกันอะไรเหมือนกันเปียบเลยนะครับผมจำนวนอายุวันเดือนเหมือนกันเลยนะครับผมวันนี้ก็เลยเอามาเปรียบให้ดูนะพอดีมันมีข้าวไล่กันนะครับผมข้าวไล่กันอยู่สองแปลงก็เลยเนี่ยเป็นโอกาสอันดีเลยที่จับให้ดูนะครับผมว่าแปดเก้ากับหกหนึ่งนะครับผมไม่หนีกันเลยนะครับผมดังนั้นการจัดการนะฮะถ้าเราเลือกสายพันธุ์ที่มีโอกาสเหลื่อมล้ำได้มากกว่าเนี่ยอันนี้เหลื่อมกันสิบเมล็ดนะครับผมเฉพาะรวงนี้นะถ้าเกิดว่าจำนวนต้นเท่ากันหว่านเท่ากันบริหารจัดการเท่ากันนะครับผมตัวแปดเก้ามีโอกาสได้จำนวนเมล็ดได้จำนวนน้ำหนักที่เยอะกว่านะครับผมวันนี้ก็เลยหยิบยกมาฝากให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมได้ลองเอาไปพินิจพิจารณาลองดูนะครับผมท่านใดที่อยากลองทำนะครับผมก็ ติดตามสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมก็วันนี้ มหาแหม่งผมก็มีประเด็นมาฝากแค่นี้นะครับผมก็ฝากขอบคุณทุกท่านท่านที่ให้การติดตามรับชมรับฟังแล้วก็เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนสนทนากันเกี่ยวกับการทำไร่ทำนานะครับผมแล้วก็หากมีคำถามสงสัยนะครับผมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์หรือเข้าไปกดติดตามเพจเกษตรกรบ้านนอกบอกเล่าชาวเกษตรแล้วผมจะทิ้งเพจไว้ที่ตรงคอมเมนต์ข้างล่างนะครับผมเนาะให้ทุกคนทุกท่านได้ลองเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันหากพบเจอปัญหา วันนี้ผมคงจะฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านรับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง มหาแหม่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ